สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้ค่ะ อยู่กับฮาน่าอ๋อมแล้วก็เกรซนะคะ เราสามคนค่ะจะมาเชิญชวนทุกคนค่ะทำริบบิ้นไว้อาลัยค่ะ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหล่านักแสดงฮาน่า ลีวิส เกรซ พัชร์สิตา อ๋อม ปัณชญา และพนักงาน ได้ร่วมจัดทำริบบิ้นดำเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหล่านักแสดงก็นั่งทำกันอย่างเต็มที่ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ
ก็ต้องมีริบบิ้นมีปืนกาวแล้วก็เข็มกลัดค่ะ
ง่ายมากค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือจริงๆจะวัดก็ได้หรือไม่วัดก็ได้ แต่ว่าถ้าตามมาตรฐานก็คือความยาว สิบเก้า เซนค่ะ จะแบบสวยที่สุดค่ะ แล้วก็จับมาเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นไขว้กันเนาะ
ใช่ แล้วเราก็จะตัดให้มันเป็นเป็นลักษณะของคางหมูแบบนี้ค่ะ ใช่ มันก็จะสวยค่ะ พอเวลาตวัดออกมาแล้วปลายมันก็จะ เท่ากันสวยงามตรงตามมาตรฐานสุดๆค่ะ
หลังจากที่แบบว่าเราเอามาไขว้กันแล้ว เราก็จะมาแปะเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะยิงปืนกาวอีกรอบหนึ่งเพื่อเอาเข็มกลัดเนี่ยมาติดไว้ตรงกลางค่ะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะเอาจริง ๆ ก็คือทำเองได้ที่บ้านถ้าเกิดว่าเรามีริบบิ้นสีดำนะคะ เราก็สามารถแบบ ลองหยิบเอามาทำดูก็ได้ค่ะ บางทีไม่จำเป็นต้องใช้ปืนกาวก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นเข็มกลัดอย่างเดียวก็ได้
การที่ว่าเขาทำริบบิ้นหรือว่าเข็มกลัดไว้อะไรออกมา ก็เผื่อคนที่ไม่มีชุดดำ ค่ะ มันเป็นมันเป็นการแสดงความอะไรอย่างหนึ่งโดยที่บางคนอาจจะไม่มีเสื้อผ้าชุดดำจริง ๆ แต่ว่าติดอันนี้ค่ะ ก็เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความอะไรอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่
ส่วนใหญ่ก็จะติดตรง
หน้าอกฝั่งซ้ายค่ะ หน้าอกฝั่งซ้าย ปกเสื้อฝั่งซ้าย แขนเสื้อฝั่งซ้าย ทุกอย่างฝั่งซ้ายหมดเลย
ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปแจกพี่ๆพนักงานทุกคนนะคะเผื่อบางทีพี่ๆอาจจะ
เอาออกไป
ต้องออกไปข้างนอกใช่
ทำง่ายมาก
จริงๆทำง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่พนักงานค่ะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ
คุณเกไม่
ทำไมอ่ะ
เราตัดกันแบบนี้ อันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านโปรนะคะ จะเป็นเรื่องของสุขภาพที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดค่ะ ก็พกร่มได้พกพัดลมหรือพัดส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำขวดเล็กๆค่ะ สุดท้ายแล้วก็คือเขาจะมีชั้นคัดกรองที่พระราชฐานชั้นในในการที่ช่วยเราจัดระเบียบร่างกายอีกทีหนึ่งการแต่งตัวเป็นยังไงฝากถึงประชาชนนะคะ ที่อยากจะไปแสดงความอาลัยแล้วก็ไปถวายความอาลัยตามสถานที่ต่างๆนะคะ ที่ทางภาครัฐแล้วก็เอกชนได้กำหนดไว้ให้นะคะ ก็อยากจะให้ เตรียมความพร้อมนะคะ ในการดูแลตัวเองนะคะ รวมไปถึงเตรียมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยตามกฎระเบียบนะคะ
ก็คือเราทำกันเริ่มถนัดแล้ว
เริ่มแบบ
เริ่มเข้าที่แล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ก็พร้อมจะไปแจกพี่ๆกันได้แล้ว
และหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ได้นำไปมอบให้กับพี่ๆพนักงานช่อง เจ็ด HD เพื่อนำไปใช้ในงานต่างๆ และแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์ท่านค่ะ
ช่อง เจ็ด
HD ที วี เพื่อคุณ